สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ทอมือมาให้ชมนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใคร ชมผ้าไหมผืนแรกนะคะเป็นผ้าห้าตะโกทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ลายแบบนี้นะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะเป็นกรอบผ้าแบบนี้ มีหน้านางชายครุยนะคะ ผ้ายกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าตะโกทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุย สีฟ้าค่ะ เดือนหน้าเป็นเดือนมงคลนะคะวันแม่ค่ะวันนี้สีฟ้านำมาให้ชมนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สีฟ้า อีกผืน ผ้าตะโกโทยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะลายเต่าน้อยค่ะ สีฟ้าแบบนี้นะคะฟ้าออกน้ำเงินนะคะ ฟ้าเข้มค่ะเต่าน้อย ลายแบบนี้นะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีเป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยค่ะมีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมชายครุยลายพระราชทานนะคะดอกรักราชกัญญา ท่านใดที่สนใจลายพระราชทานนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะเป็นห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมชายครุยนะคะลายดอกรักราชกัญญาค่ะ แบบนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าลายพระราชทานนะคะท่านใดที่ ชื่นชอบนะคะ สีครามนะคะ ลายพระราชทานนะคะรับไปไม่ผิดหวังค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยุกดอกเม็ดพริกไทย สมปักปูมชายครุยนะคะลายพระราชทานลายดอกรักราชกัญญานะคะ วันนี้มีสองสีนะคะสีครามกับสีชมพูแบบนี้นะคะลายดอกรักราชกัญญาค่ะ เป็นเหมือนโขเจ้าฟ้าอีกแบบหนึ่งนะคะ S เหมือนกันค่ะแต่ S แบบนี้นะคะเหมือน S นะคะเหมือนตะขอ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ มีสองสีให้เลือกนะคะวันนี้สีครามกับสีชมพูท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาท สนใจทักมานะคะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ สีครามเป็นยกดอกลายลูกแก้วนะคะผืนนี้ยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ สี ธรรมชาติค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะห้าตะโกโทยกดอก ลายลูกแก้วนะคะสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ ลายแบบนี้ค่ะ สนใจทักมาค่ะวันนี้ราคาเดียวค่ะราคาเดียวกัน สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะท่านใดที่ชื่นชอบสีธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติกับเคมีบางทีแยกกัน ไม่ค่อยออกก็มีนะคะถ้าธรรมชาติย้อมดีนะคะสีจะเข้มค่ะ เข้มสวยนะคะ ผืนนี้สวยนะคะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผืนต่อไปนะคะห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะสมปักปูมชายครุยค่ะ ลายแบบนี้ดำขาวนะคะเป็นสีที่ทุกคนไม่อยากใช้แต่บางทีก็จำเป็นต้องใช้นะคะ ลายเล็กๆนะคะแบบนี้ เต็มผืนค่ะ สมปักปูมนะคะชายครุยค่ะ ดำขาวนะคะแบบนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ วันนี้นะคะนำเสนอผ้าห้าตะกอทอยกดอกนะคะ วันนี้นำเสนอผ้าไหมสวยๆให้ทุกท่านได้รับไป เก็บสะสมไปใช้นะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สวยๆ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใคร ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ